ยะถาวาลีวาปุลาปะลิภุเรนติสากหลังเอวะเมวอิโตตินังเปตานังอุปกะปะเตอิชิตังวติตังตุมหังคิปเมวสมมิจโต

มือเาบอมานข้าคุณจิ๋มน้ามีน้ำเนี้ยอย่าน้ำนะ